สวัสดีครับ วันนี้ช่อง YouTube Kang News ตะลุยอีสาน วันนี้เราจะตะลุยพาชมถนนคนเดินนะครับผมริมฝั่งโขงจังหวัดหนองคายของเรานั่นเองนะครับผมนะครับอยู่ใกล้ๆกับตลาดท่าเสด็จริมแม่น้ำโขง เปิดทำการนะครับครั้งแรกเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายนะครับ โดยทุกวันเสาร์ช่วงเย็นๆตั้งแต่ประมาณ สี่ โมงเป็นต้นไป ร้านต่างๆก็เริ่มทยอยกันจัดแผงบนทางเดินเท้าเลียบแม่น้ำโขง ตลอดระยะเวลาเดินราว ห้าร้อย เมตรนะครับ โดยร้านรวงแผงลอยต่างๆ จะตั้งหันหน้าออกสู่แม่น้ำโขงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ช่วงหัวถนนบริเวณชุมชนวัด หวยโศก จะเป็นร้านอาหารนานาชาติ ให้เลือกรับประทานกันได้อย่างพอใจเลยทีเดียวนะครับ ถัดไปเป็นสินค้าประเภททำมือและสินค้าที่ระลึกต่างๆ ร้านค้าที่ถนนคนเดินริมโขงจะเต็มพื้นที่นะครับ และบรรยากาศจะเริ่มคึกคักราวๆประมาณ หกโมงเย็นเรื่อยๆไปจนถึงประมาณ สี่ทุ่มนะครับ นอกจากของกินของใช้ที่นำมาวางขายกันอย่างตื่นตาตื่นใจแล้ว เสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับของถนนคนเดินแห่งนี้คือ ลานกิจกรรมบริเวณท่าน้ำวัดหายโศกที่ประดับตกแต่งด้วยธงหลากสี สร้างสรรค์บรรยากาศย้อนยุค บางครั้งมีเวทีแสดงวงลูกทุ่งชุดใหญ่ สร้างความบันเทิงและความคึกคักให้กับสถานที่ ส่วนเวทีอีกฟากของถนนคนเดิน บริเวณหน้าป้ายลานพญานาค จะมีการแสดงทางวัฒนธรรม จากเยาวชนในจังหวัดหนองคาย ผลัดเปลี่ยนกันแสดงทุกสัปดาห์ด้วยนะครับผม ภายในบริเวณถนนคนเดินนะครับผมก็จะ มีในส่วนของ walking stream ริมโขงนะครับ ก็คือเป็นจุดที่สามารถขึ้นไปถ่ายรูปบริเวณด้านบนได้ชั้นสองนะครับ จะเห็นวิวที่มีความสวยงามมากเลยจากพื้นดินนะครับ ประมาณ ห้า เมตรนะครับผมก็สามารถที่จะแวะกันมาถ่ายรูปสวยๆกันได้นะครับผม และก็จะมีการประดับไฟสวยงามบริเวณในพื้นที่ของถนนคนเดินด้วยนะครับ มีอาหารหลากหลายกันให้เลือกสรรให้เลือกทานกันได้เลยนะครับผมสามารถที่จะแวะมาเที่ยวมาชมมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Kang News ตะลุยอีสานด้วยนะครับเพื่อนๆ